สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะปิดเทอมนี้อยากจะให้คุณผู้ปกครองค่ะ ลองสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานในบ้านนะคะ ว่าใช้ชีวิตหน้าคอมพิวเตอร์นานเกินไปหรือเปล่าค่ะ แล้วก็อยากจะให้ฟังเรื่องราววันนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีข่าวนะคะว่ามีคนเสียชีวิตคาคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งรายแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็หนุ่มน้อยที่เสียชีวิตหน้าจอคอมพิวเตอร์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ เป็นถึงรองแชมป์แข่งขันความจำแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยโหมทำรายงานหน้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจนหัวใจวาย
ค่ะ ใช่ แล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีเป็นชายหนุ่มเหมือนกันอายุราว 24 ปีนะคะ กลายเป็นศพหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดเกมออนไลน์ค้างไว้เหมือนกัน
ครับ
สืบประวัติไปมานะคะ ก็พบว่าเขาติดเกมอย่างหนักค่ะ ถึงขั้นปิดห้องเล่นทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่ยอมกินข้าวกินปลาไม่หลับไม่นอน จากเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตระบุว่า อาจจะมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็การที่มีโรคประจำตัวร่วมด้วย ก็ไม่ต่างจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนี้นะคะ
แล้วก็ในต่างประเทศเองก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไม่เหมาะสมครับซึ่งนับวันจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายที่น่าเป็นห่วงในกลุ่มเยาวชนไทยเนี่ยจากการสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในครัวเรือนในปีที่ผ่านมาของทางสำนักงานสถิติแห่งชาติก็พบแนวโน้มการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ โดยในปี 2555 นะคะ มีจำนวนประชากรอายุ 6 ปีขึ้นไปทั้งสิ้นประมาณ 62 ล้าน9แสนคนค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลา 5 ปีนะคะ ก็คือระหว่างปี 2551 ถึง 2555 ค่ะ พบผู้ใช้คอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 28.2 หรือจำนวน 17 ล้านคน เพิ่มเป็นร้อยละ 33.7 หรือจำนวน 21 ล้าน2แสนคนนะคะ ขณะที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นค่ะจากร้อยละ 18.2 หรือจำนวน 11 ล้านคน เป็นร้อยละ 26.5 หรือว่าจำนวน 16 ล้าน6แสนคนค่ะ
และเมื่อดูพิจารณาสัดส่วนของผู้ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นรายภาคเนี่ยนะครับพบว่าในปีที่แล้วประชากรในเขตกรุงเทพมหานครใช้งานคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตกันมากที่สุดมากกว่าครึ่งของประชากรทั้งหมดนะครับซึ่งก็ตรงกันข้ามกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้น้อยที่สุดนอกจากนี้ข้อมูลยังบอกด้วยครับว่าคนส่วนใหญ่นั้นใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อดาวน์โหลดดูหนังฟังเพลงฟังวิทยุออนไลน์กันมากถึง 64.6% นะครับตามมาด้วยการเล่นเกมหรือดาวน์โหลดเกมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใช้รับส่งอีเมลนี่แหละครับ
ค่ะ แต่น่าแปลกนะคะที่ในข้อมูลไม่ได้บอกว่ามีการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเล่น Facebook นะคะ สงสัยจะมาเล่นในมือถือกันซะมากกว่าแล้ว
ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับสถิติอีกเหมือนกันที่บอกว่าคนไทยเนี่ยนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือในการรับข้อมูลข่าวสารมากกว่าการโทรเข้าโทรออกซะอีกค่ะ
และเมื่อเรามาดูในส่วนของสถิติผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนอายุ 15 ถึง 24 ปี ซึ่งก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดข่าวการเสียชีวิตหน้าคอมพิวเตอร์มาแล้วนั่นเอง
ใช่ค่ะ ยังไงก็ตามก็อยากจะให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งในและก็ต่างประเทศเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือการจะทำอย่างไร ให้เยาวชนไทยใช้สื่อออนไลน์อย่างพอดีค่ะ ก็มีข้อมูลนะคะจากบทความเสพติดสื่อออนไลน์ อาการน่าเป็นห่วงของเด็กไทยค่ะ เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.อุษาบิกกินนะคะ ระบุถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เด็กติดสื่อออนไลน์ค่ะ ว่าส่วนหนึ่งมาจากความรู้สึกไม่พอใจในชีวิตจริง เช่น รู้สึกเครียดเหงาหดหู่แล้วก็วิตกกังวล อยากจะหนีปัญหานะคะ หรือว่าต้องการหลีกหนีจากความเครียดจากการเรียนหรือว่าปัญหาในครอบครัวค่ะ
ซึ่งอาการติดสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะบ่งชี้แตกต่างกันออกไปแต่ที่สามารถสังเกตได้ก็คือมักจะลืมเวลาครับในการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์คือจะใช้แล้วนานกว่าที่ตั้งใจเอาไว้เสมอนะครับและจะรู้สึกหงุดหงิดถ้าเกิดมีใครมาขัดจังหวะและชอบเก็บตัวเองอยู่แต่ในห้องนอนดึกมากๆนะครับและเริ่มปลีกตัวจากครอบครัวและเพื่อนรวมถึงสังคมรอบข้างและรู้สึกว่าไม่มีใครในชีวิตจริงจะมาเข้าใจเหมือนเพื่อนในสื่อออนไลน์ครับ
ค่ะรวมถึงรู้สึกเบื่อนะคะกับการที่ผู้ปกครองต้องการให้หยุดใช้ และพยายามซ่อนตัวเองเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ หรือว่าโกหกกับคนในครอบครัว ถึงสิ่งที่กำลังทำขณะออนไลน์นะคะ นอกจากนี้ผู้ติดสื่อออนไลน์จะรู้สึกสบายปลดปล่อยในการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อใช้ในการเป็นช่องทางระบายความเครียดความเศร้านะคะ แล้วก็ใช้เพื่อความตื่นเต้น และก็ความพอใจทางเพศด้วย รวมถึงมีความพยายามที่จะจำกัดเวลาการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ล้มเหลวนะคะ
และอาการที่บอกครับว่าคุณนั้นควรจะถอนตัวเองออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้แล้วโดยเร็วที่สุดก็คือคุณจะรู้สึกเริ่มปวดแล้วก็ชาตามมือตามข้อมือตาแห้งและมีปัญหาในการมองเห็นนะครับเริ่มปวดหลังปวดคอปวดศีรษะมากขึ้นรวมถึงเกิดอาการนอนไม่หลับหรือน้ำหนักเพิ่มหรือลดอย่างผิดปกติด้วยนะครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามต้องฝากอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ปกครองค่ะอย่าลืมสอดส่องดูแลบุตรหลาน อย่าให้มีอาการถึงขั้นนี้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อดหลับอดนอน อดข้าวด้วยแล้ว แล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวร่วมด้วย เสี่ยงมากๆที่จะเสียชีวิตคาคอมพิวเตอร์ได้นะคะ
ใช่ครับ